ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด
อบจ.สมุทรปราการ ขอยุติการเปิดรับจองลงทะเบียนวัคซีนชิโนฟาร์มแบบ
ก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนสมุทรปราการนะคะ
Walk in ที่บริเวณศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการ
มาลงทะเบียนนะคะเพื่อรับการฉีดวัคซีนชิโนฟาร์มซึ่งเป็นวัคซีนตัวเลือกนะคะที่เราได้รับพระราชทานจากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะคะ
เพื่อความปลอดภัยยับยั้งการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิดสิบเก้าหลังจากที่นางสาวนันทิดาแก้วบัวสายนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการและคณะผู้บริหารสมาชิกสภาอบจ.
เก้าหมื่น เก้าพัน รายนะคะ
สมุทรปราการ ลงพื้นที่ตรวจจุดบริการเปิดรับจองลงทะเบียนวัคซีนชิโนฟาร์มบริเวณริมเขื่อนศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการระหว่างวันที่สิบเก้าถึงยี่สิบสามกรกฎาคม
เรามีช่องทางที่จะให้พี่น้องประชาชนนะคะได้มาลงทะเบียนกันนะคะมีช่องทางที่หนึ่งนะคะ ผ่านเว็บไซต์นะคะ โดยใช้
สองห้าหกสี่นั้น
งานผ่านทางคิว
พบว่าวันแรกมีประชาชนมารอรับการลงทะเบียนกันเป็นจำนวนมาก
อาร์ Code นะคะ หรือ เว็บไซต์
เนื่องด้วยมาตรการล็อกดาวน์ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ
วัคซีนสมุทรปราการ ภาษาไทยนะคะ
จึงไม่สามารถเปิดรับจองการลงทะเบียนวัคซีนตั้งแต่วันอังคารที่ยี่สิบถึงยี่สิบสามกรกฎาคมสองห้าหกสี่
เว็บไซต์ สมุทรปราการวัคซีนดอทคอมภาษาอังกฤษค่ะ
เพื่อความปลอดภัยและยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาสองพันสิบเก้าสำหรับผู้ที่ประสงค์จะลงทะเบียนสามารถลงทะเบียนได้สองช่องทางดังนี้หนึ่งผ่านทางคิว
แล้วช่องทางที่สองก็คือทางอสมทสมและสมาชิกสภาจังหวัดสมุทรปราการนะคะจะลงพื้นที่ไปเพื่อรวบรวมและเก็บข้อมูลสำหรับพี่น้องประชาชนที่ต้องการจะลงทะเบียนฉีดวัคซีนนะคะทั้งหมด
อาร์ Code หรือดับเบิลยูดับเบิลยู ดับเบิลยูวัคซีนสมุทรปราการ หรือดับเบิลยู ดับเบิลยูดับเบิลยูสมุทรปราการวัคซีน
จะอยู่ใน
ดอท คอม ช่องทางที่สองผ่านอสมทสม
ต้องเรียกว่าขั้นตอนนะคะขั้นตอน
สมาชิกสภาอบจ.
เงื่อนไขนะคะเงื่อนไขของทางผู้ที่ลงทะเบียนหนึ่งจะต้องมีอายุสิบแปดปีขึ้นไป
สมุทรปราการโดยเจ้าหน้าที่จะลงพื้นที่เพื่อรวบรวมข้อมูลประชาชนที่ประสงค์จะลงทะเบียนวัคซีน
ทำความเข้าใจก่อนนะคะ แล้วก็มีภูมิลำเนานะคะหรืออาศัยหรือทำงานอยู่ในสมุทรปราการ และ ท่านจะต้องไม่ได้รับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า นะคะจากหน่วยงานอื่นๆนะคะนั่นก็คือ สิ่งที่จะเรียนให้พี่น้องประชาชนทราบในตอนนี้นะคะขอ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด
Audio Jungle.